กัน ตอนนี้ก็ผมก็เตรียมของเปลี่ยนบรรยากาศ วันแรกของปีวิวสวยๆเลยทุกคน สวยมากครับทุกคน
โอ้โหเนื้อปลาครับ เนื้อปลา น้ำ ดีพอดีเลยครับทุกคน ไม่ร้อนและไม่หนาวเกินไปนะครับอากาศดี อากาศหนาวพอดีพอดีอ่ะ มืดแล้วนะครับทุกคน บรรยากาศที่บ้านปางขอน ปางปางขอนเริ่มแล้วนะครับโอ้โห นักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปนะครับถ่ายวิดีโอ
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้คุณหนึ่งพาทุกคนมานอน ตั้งแคมป์ที่บ้านปางขอนนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับบรรยากาศครับผมผมตอนนี้ผมตั้งเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูวิวบรรยากาศด้วยกัน ตอนนี้ก็ผมก็เตรียมของมาได้บางส่วนละนะครับ ทั้งของทั้งโต๊ะเก้าอี้ นะครับ ทุกคนลองดูวิว วิวบรรยากาศครับดีมากทุกคน นะแล้วก็มีทุกคนมาตั้งเต็นท์เนี่ยเดี๋ยวนี้เริ่มมาตั้งเต็นท์กันละนะครับ นะ คือเราได้เห็นวิว ประมาณนี้นะครับ แล้วมีโลชิงช้าข้างๆด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะนั่งนี่แหละแล้วก็หาอะไรมาปิ้งย่างเนี่ยเมนูของผมที่ผมเตรียมมานะครับ แล้วก็เต็นท์ตรงนี้ เต็นท์อาจจะไม่ก็ใหญ่อยู่นะ เต็นท์ของผมอะพอดีพอดี นะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆแล้วกันดูตรงนี้นี่ที่ผม ที่ผมจะได้ เตรียมนอนกัน นะเตรียมมาพร้อมเพราะบ้านผมอยู่ในเมืองอำเภอเมืองนี่เอง นะครับแล้วก็ มาตั้งเต็นท์อย่างนี้เปลี่ยนบรรยากาศ วันแรกของปีวันที่หนึ่งนะครับ นะเดี๋ยวคลิปนี้จะลงวันไหนเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้นอนตรงนี้ก่อนแล้วหาอะไรมากิน แล้วก็ ในวัน วันพรุ่งนี้ก็จะคงจะเที่ยวร้านคาเฟ่ร้านกาแฟของ ดอย ปางขอนตรงนี้นะครับ แต่วันนี้จะขอ มานั่งชิมบรรยากาศแล้วก็ชมวิวตรงนี้นะครับ วิวสวยๆเลยทุกคน สวยมากครับทุกคน เห็นในอำเภอเมืองด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเตรียมสัมภาระอะไรเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศตอนกลางคืนกันนะครับผม ไปดูครับ ตอนนี้ก็ตั้งหม้อเรียบร้อยนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามา ใส่ <laughs> เนื้อกัน อันนี้ซื้อเนื้อเป็นเป็นชุดนะทุกคน เป็นชุดเลย เดี๋ยวมาดูใกล้ๆก็ได้นี่ เอาเน้นเนื้อปลาครับทุกคน เนื้อปลา ปลาหมึกก็มีนะ มาปิ้งปิ้งย่างง่ายๆ กินกันง่ายๆครับทุกคน ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเราใส่ผักบ้างนะครับ เนี่ยเมนูของเราแล้วก็ที่พักของเรา กินหน้าตรงนี้แหละ ง่ายดีเนาะทุกคน เดี๋ยวผมว่าบรรยากาศกลางคืนนะจะมี แสงไฟในอำเภอเมืองเนี่ย ผมว่าสวยแน่นอน นะเดี๋ยวผมก็ จะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูแล้วกัน นะครับนี่ข้างหลังเด็กก็เล่นฟุตบอลเต็มเลย โอเคมามากินข้าวครับ ตอนนี้ก็ร้อนแล้วนะทุกคน บรรยากาศได้เลยอากาศเย็นพอดีพอดีเลยครับทุกคน ไม่ร้อนและไม่หนาวเกินไปนะครับค่อนข้างที่ อากาศหนาวพอดีพอดีอ่ะ นะบรรยากาศดีมากๆ เตรียมมาพร้อมครับ
ตอนนี้เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ ก็เวลาประมาณเกือบหนึ่งทุ่มนะฮะ ก็มืดแล้วนะครับทุกคน บรรยากาศถือว่าสวยมากๆทุกคน บรรยากาศดีมากๆจริงๆนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมพาให้ดูนี่คือเต็นท์ของผมนะครับ ที่ผมตั้งเต็นท์ไว้นะครับแล้วกินชาบู นะครับ ซื้อหม้อต้มมานะครับ ดูบรรยากาศทุกคน ลานกว้างนะครับ อ่าก็มีประมาณ อ่าหกหกเจ็ดเต็นท์นะครับ รวมถึงเต็นท์ผมนะครับ แล้วก็ทุกคนจะได้เห็นวิวบรรยากาศตรงนี้ สวยจริงๆครับ เป็นวิว ในตัวอำเภอเมืองนะครับ สวยจริงๆครับ สวยมากๆด้วย นะถ้าเราได้เห็นกับตานะทุกคน จะดูสวยมากนะครับ นี่ผมถ่าย ให้ดูนะครับ บรรยากาศตอนกลางคืน นะฮะตรงนี้ฮะ นี่ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศไปเรื่อยๆนะให้ทุกคนได้ดูนะครับว่า อ่าณดอยปางขอนเนี่ยวิวสวยขนาดไหนนะครับ เวลาสามทุ่มครึ่งนะครับ แสงไฟจากในตัวเมืองนะครับ สวยงามมากๆนะครับ กับ วิวบรรยากาศที่ดอย ปางขอนนะครับ นะในเขตอำเภอเมืองนะครับแต่อยู่ อ่าบนดอยนะครับนะทาง อ่าเข้ามาที่น้ำตกขุนกรนะครับ อ่าน้ำตกขุนกร แล้วก็ ขึ้นมาบนดอยปางขอนตรงนี้นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ เราดูในมุมกล้องเนี่ยอาจจะ ดูระยะไกลนะครับแล้วก็ เหมือนแค่ นิดเดียวนะครับแต่ถ้าเรามองได้ สายตาเราเห็นด้วยตัวเปล่าของเรานะครับ นะผมเชื่อว่าทุกคนต้องลองมาดู สัมผัสบรรยากาศนะครับอากาศดีๆแล้วก็วิวสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาลุ้นตอนเช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า จะเห็นทะเลหมอกสวยขนาดไหนหรือว่าไม่เห็นยังไง ต้องมาลุ้นอีกตอนเช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่คืนนี้นะคุณหนึ่งก็อาจจะ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกัน นะครับแล้วเรามาลุ้นตอนเช้ากันว่า เราจะได้เห็นทะเลหมอกสวยๆงามที่ดอยปางปางขอนตรงนี้หรือเปล่านะครับ นะคืนนี้ก็นอนหลับฝันดีแล้วกันนะครับเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ สวัสดีตอนเช้านะทุกคนนะครับตอนนี้ ยามเช้าที่ปางขอนนะครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ กับทะเลหมอก ที่ ปะปลายนะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะซูมไปที่ พระอาทิตย์นะครับขึ้นนะ โอ้โหสวยมากทุกคนโอ้โห โอ้โหดูแสงอะทุกคน สวยงามมาก เนี่ยทุกคน สวยจริงๆ พระอาทิตย์ ที่ปางขอนครับ ผมว่าสวยนะทุกคนเนี่ย สวยมากๆเลย ซูมอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับทุกคน สวย ตื่นเช้ามาพอดีครับได้ขึ้น มาได้เห็นพระอาทิตย์ ที่สวยงามตรงนี้นะครับ ข้างล่างก็คือ เป็น ในตัวเมืองนะครับ โหสวยสวยทุกคน นี่ฮะ นี่ผมซูมให้ดูเลยนะครับ นี่บรรยากาศรอบๆนะครับทุกคน นะครับ นี่ สวย แต่นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปนะครับถ่ายวีดีโอ นี่บรรยากาศตอนเช้าตรงนี้นี่ รอบๆ สวยครับสวย นี่ฮะ นี่รอบๆเลย บรรยากาศที่ปางขอนนะครับ นี่ นี่เต็นท์นอนนะครับที่ผมนอนเมื่อคืนนะครับ ดูน้ำค้างทุกคน สุดยอดมากเลยดูปั๊บไว้ดูนะฮะ โห น้ำค้าง เต็มหมด นะครับ นี่ที่กินเมื่อคืนนะฮะแล้วก็ชมวิวบรรยากาศที่ปางขอนตรงนี้ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วสวยงามมากทุกคน นี่ฮะ ก็มีโลชิงช้าตรงนี้ด้วย ลายล้อมด้วย เขาว่าด้านหน้าของเราคือวิวทิวทัศน์ในตัวเมืองนะครับกลางคืนนี่สวยงามมากๆทุกคน นี่ฮะ บรรยากาศดีมากทุกคน ไม่หนาวเกินไปนะแต่หนาวหนาวนะครับแต่ไม่คือไม่หนาวจนแบบสุดๆจน ต้องใส่เสื้อกันหนาวนะครับแต่อากาศดีมากๆทุกคน ดูวิวสวยมาก นะครับเมื่อกี้ อ่าเขาเรียกว่าพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ขึ้นอยู่บนชั้นเมฆอะนะครับตอนนี้ปกคลุมอยู่นะ ตอนนี้มันลุ้นทะเลหมอกนะครับว่าจะมีเต็มตรงนี้หรือเปล่าแต่ก็มีอยู่นะปลายๆนะทุกคนดูลองลองดูมุมๆตรงนู้น นะฮะ ที่หลังดอยต่างๆนะครับ นี่ฮะ แล้วตรงนี้ นะครับทุกคนหลายคนก็มาเที่ยวนะ นะ ทุกคนมาดูมุมนี้ฮะมุมนี้มุมนี้สวยครับ นี่ นี่ เนี่ยแล้วเราเรามาถ่ายใกล้ๆเราจะได้เห็น โซนด้านหลัง นะเขามีโลชิงช้า อันนี้ประเพณีอาคานะครับทุกคน ประเพณีอาคา จริงๆมันจะสูงกว่านี้นะ อาคา นะ ผมลองเล่นดูก็ได้ นี่ฮะ เคยเล่นอย่างเงี้ย จริงๆจริงๆต้องเล่นหันหน้าทางนู้นนะมันจะดู ดูเอ๊ะเดี๋ยวผมลองดู ให้ดูว่าผมจะพุ่งไปหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยโอ้โห สุดยอดทุกคน โยกอะ โอ้โห บรรยากาศได้ทุกคน นะอันนี้คือสภาพที่ผมเมื่อคืนนะฮะ เมื่อคืนที่กางเต็นท์ตรงนี้เต็นท์เล็กๆครับ เต็นท์เล็กๆนะ
เดี๋ยวเล็กก็กินหม้อ ต้มชาบู นะครับแต่ยังไม่ได้ล้างนะครับเดี๋ยวเก็บไปไปล้างที่บ้านดีกว่า นะครับ ตอนนี้คงจะรอ ให้ เขาแดด มาก่อนนะครับให้มันแห้งก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บ นะแล้ววันนี้ก็จะ ไป นั่งจิบกาแฟที่ ดอยปางขอนตรงนี้แหละนะครับ นะวันนี้ทุกคนอาจจะเห็นผมในสภาพแบบว่าตื่นมาใหม่นะครับ ทรงผมแบบไม่ค่อยดีนะครับ วันนี้คงจะปิดคลิปประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศเล็กๆน้อยๆ แล้วก็มาดูคลิปต่อไปคือ ไปเที่ยวจิบกาแฟที่ดอยปางขอน ตรงนี้ว่ามีร้านอะไรบ้างน่าสนใจมากนะครับเผื่อทุกคนจะได้มาเที่ยวกันนะครับ สำหรับวันนี้เพียงแค่นี้ เดี๋ยวเราดูคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ เย็นมาก เดี๋ยวก่อนจะไปนะฮะเดี๋ยวผมขอเล่น โลชิงช้าแบบเต็มที่ซะหน่อยนะครับทุกคน ไปไปเล่นนะครับ นี่ฮะ จริงๆเป็นเชือกที่เป็นตอไม้นะที่เป็นเชือกยาวเลยนะ เดี๋ยวลองเล่นดู เล่นยาวๆเห็นโลไปทาง ลอย วับ ว้าว สวยมากครับ หมุนครับหมุนหมุนหมุน โอ้โหสุดยอดครับคน สุดยอดทุกคน ใครว่างลองมาเล่นดูนะฮะ โลชิงช้าที่ดอยปางขอนแห่งนี้แหละครับสุดยอด ตอนนี้มากินข้าวแล้วนะตอนเช้านะที่แบบ ดอยปางขอนนะ ชื่อว่าร้านอะไรเนี่ย ปางขอนครัวอบอุ่นนะฮะใครที่ว่างมาทานได้นี่ ข้าวเขาเรียกว่าข้าวอะไรนะ กะเพราหมูสับนะไข่ดาวนะครับ มื้อเช้าเนี่ยเปิดเช้าด้วยนะทุกคน ใครที่มาเที่ยวมากินข้าวได้ครับ กินข้าวกันครับ อืม อร่อยทุกคน มาเล่นกันครับ เราบิน บนดอยปางขอนกัน โอ้โห สุดยอดครับทุกคน